Mi corazón no puede estar sin ti, amor. Solo con tu calor me siento en el aire.
ครับสวัสดีครับ วันนี้ www.gadgetav.com นะครับก็กลับมานำเสนอสินค้าเกี่ยวกับสุขภาพแล้วก็ กีฬากันให้ท่านดูอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยที่ผมจะนำเสนอเนี่ยเป็นอุปกรณ์ ที่เป็นตัวหูฟัง wireless นะครับ หรือว่าพวกหูฟัง Bluetooth เอง นะครับ นี่เลยดูกล่องกันก่อน อันนี้ตัวรุ่นแรกนะครับ ของยี่ห้อผมไม่แน่ใจผมอ่านถูกหรือเปล่านะฮะ RY นะครับ หรือ Away ประมาณนี้ครับ แล้วก็จะเป็นรุ่น A920BL นะครับ นี่นะครับ ตัวรุ่นนี้หน้าตาเป็นอย่างนี้เลย ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Away เหมือนกันนะครับ รุ่น A840BL นะครับสองรุ่นนี้ต่างกันยังไงใช่ไหมฮะสองรุ่นนี้เนี่ยจริงๆต้องบอกก่อนว่ามันเป็นหูฟัง Bluetooth หรือหูฟัง wireless เหมือนกันนะครับ ก็คือการทำงานโดยการที่เราเชื่อมต่อ Bluetooth นะครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจน่าจะเป็น Bluetooth เวอร์ชัน4.0 นะครับ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์หรือสมาร์ทโฟนเนี่ย มันก็สามารถทำงานโดยการไร้สายได้เลย แต่ทั้งสองรุ่นนี้เท่าที่ผมทดลองแล้วเนี่ย เสียงคุณภาพถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เสียงนี่คือใช้ได้เลยทีเดียวนะครับสองรุ่นนี้ แต่ที่มันต่างกันก็คือตัวเนี้ย มันจะเป็นแบบเป็นสาย ส่วนตัวนี้จะเป็นแบบหูคล้องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแบบตัวเป็นสายกันก่อนแล้วกัน นะครับ ตัวเป็นสายเนี่ยพอเราเปิดมาแล้วเนี่ย อ้าวหายไม่ใช่นะครับ มันอยู่นี่เองผมออกมาแล้ว นะครับ มันจะมีถุงใส่อุปกรณ์เนี่ยก็จะเป็นพวกของ เดี๋ยวนะครับมาดูกันเลย ที่ชาร์จนะครับ ตัวนี้เป็นที่ชาร์จของตัว หูฟัง wireless ตัวนี้นะครับ ตรงชาร์จก็อยู่ตรงนี้ นะครับ เราก็ชาร์จตัวนี้เข้าไป นะครับ ที่ชาร์จ แล้วก็จะมี ชุดหูฟังมาให้เปลี่ยน นะครับ นี่คือตัวแบบที่เป็นสายนะครับ มาดูหน้าตากันเลย ตัวแบบเป็นสายเนี่ยตรงด้านนี้เป็นแม่เหล็กนะครับ มันยึดติดกันได้ ในกรณีที่เราคล้องคอเอาไว้คล้องคอได้อย่างเงี้ย กลัวมันจะหลุดเนี่ย แล้วก็ตัวนี้ติดกัน นะครับ คุณภาพเสียงถือว่าใช้ได้เลยครับถือว่าทำได้ดีเลยเรื่องของเสียงนะครับกับตัวนี้เนี่ยเท่าที่ผมทดลองเนี่ยแต่ว่า ข้อเสียของตัวนี้ก็คือว่า เวลาเป็นสายเนี่ย จริงๆแล้วเวลาเราไปออกกำลังกายเนี่ย ถ้าเราออกกำลังกายที่มันจริงๆจังๆอย่างเช่นเราวิ่ง เรา กระโดดวิ่งอะไรประมาณนี้ครับมันจะลำบากเพราะไอ้ตัวเนี้ยมันจะไปตี ช่วงหน้าอกเราตรงนี้ เพราะมันจะต้องห้อยคออยู่อย่างเงี้ย ใช่ไหมครับ แล้วก็เวลาเราใส่หูฟังเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยมันจะลำบากมากเพราะมันหลุดง่ายมากเวลาเราออกกำลังกายเราวิ่งเนี่ย นะครับจริงๆตัวเนี้ยถ้าเป็นรุ่นเนี้ยมันไม่เหมาะกับการ วิ่งหรือออกกำลังกายเท่าไหร่เหมาะกับว่านั่งฟังเพลงหรือว่าอยู่ในห้องนั่งเล่น ตัวเนี้ยน่าจะเหมาะมากเลยนะครับดูมีสไตล์มากเลย นะครับวิธีการเปิดใช้งานก็กดปุ่มนี้ฮะง่ายๆปุ่มเดียวเลย กดค้างไว้นะครับ เห็นไหมครับมันจะขึ้นสีม่วงๆเนี่ย ตัวนี้คือมันก็รอเตรียมให้เชื่อมต่อกับสัญญาณบลูทูธ นะครับกับสมาร์ทโฟนของเรา ปุ่มอันนี้ก็เป็นปุ่มปรับเสียง ลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับ ก็คือไม่มีอะไรมากครับตัวนี้ก็คือทำงานประมาณแค่นี้เองนะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกตัวนึงเลยดีกว่า ว้าวอีกตัวหนึ่งนะฮะรุ่นนี้ จริงๆเป็นรุ่นที่ผมชื่นชอบเลย ที่บอกว่าตั้งแต่ที่แรกคือรุ่น A840BL นะครับสำหรับสปอร์ตเขาบอกอยู่แล้วสำหรับสปอร์ตยังไงใช่ไหมฮะลองเปิดดูเลย นะผมหาทางเปิดไม่เจอ นี่นะครับ เปิดมาแล้วจะเป็นลักษณะนี้ ตัวนี้มีอะไรมาให้บ้าง สายชาร์จนะครับ แล้วก็ ชุดเปลี่ยนเหมือนกัน ชุดเปลี่ยนตัวหูฟังเนี่ยฮะเล็กๆมีมาให้2คู่นะครับ ไอชุดเปลี่ยนตัวนี้มันเอาไว้เปลี่ยนตรงนี้ นะครับกรณีที่มันสกปรกมากหรือว่าเกินจะเยียวยาแล้วก็เปลี่ยนได้เลย นะครับ ไอตัวนี้ ที่ผมบอกว่าผมชอบตัวนี้มากกว่าเพราะว่า เวลาเราออกกำลังกายเช่นออกไปวิ่งนะครับ คือเวลาวิ่งเนี่ยมันต้องมีการสั่นสะเทือนของร่างกายใช่ไหมครับ ซึ่งไอตัวนี้มันจะคล้องหูเราอยู่ด้านหลัง มันจะเป็นลักษณะนี้ นี่นะครับตรงนี้ตรงช่วงคอคล้องด้านหลังอย่างนี้ แล้วก็เสียบเข้าไปที่หูเรา ซึ่งตัวนี้จะโอเคเลยวิ่งยังไงก็ไม่หลุดนะครับ และการใช้งานก็เหมือนกับตัวเมื่อกี้ครับ กดปุ่มตัวนี้ รอสัญญาณบลูทูธ เห็นไหมครับ ไอแสงสีฟ้าๆเนี่ยขึ้นมาเนี่ย มันก็เตรียมการรอเชื่อมต่อสัญญาณบลูทูธ ตัวนี้นะครับดูใกล้ๆกันอีกทีนึง นะครับ ตัวนี้ก็ที่บอกว่ามันค่อนข้างจะง่ายและสะดวกกว่านะครับ แต่ก็แล้วแต่ วัตถุประสงค์ของแต่ละท่านเลยครับว่าใช้งานแบบรูปแบบไหน แต่คือต้องบอกเลยว่าทั้งสองตัวนี้เสียงดีเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องห่วงในเรื่องเสียงเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ส่วนในน้ำหนักเนี่ยเบามากเลย พับเก็บง่ายโค้งง่ายนะครับ พับเก็บใส่กระเป๋า เนี่ย ได้ง่ายๆเลย นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ2ตัวนี้นะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับ การรับชมรีวิว ของหูฟัง wireless ทั้ง2รุ่นนี้นะครับ ยังไงท่านไหนสนใจก็สามารถดูรายละเอียดได้ที่ด้านล่างวิดีโอนี้นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ